โอ้
บ๊ายบาย
ไปได้ขนาดลงบนบุรีก็ไปได้
ไปทุกคนเดินทาง เที่ยวปากซ่องหนึ่งวันนะครับทุกคนสบายดีเด้อ ปีใหม่ครับสี <laughs> ถ่ายบรรยากาศการเดินทางไปที่ ปากช่องแลนด์นาวนะพี่น้อง เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ หรือว่ารถจักรเนาะทางบ้านเราเปิด
รถเครื่อง
ไปกันสองคนบัดนี้ กับไอ้คำซี
รถเครื่องคันนี้
เต็มทางเลยวะ
ฮะ
เติมเต็มทางเลยวะเปิดเอา
มีน้ำมันหาเติมอยู่บ่
นั่นแหละ เด็กนามันเบิดเดี๋ยวบ่บีบมันก็แหละ บ่กล้าบีบ ก็ก็ผ่านแดนก็ได้ครับสี ว่าสิโตนเลย
ไปใช้หำ น้อย
ไปปากซอง
เต็มถังเต็มถังแล้วจะเติมทำไม
<laughs> เอาแผ่เติมน้ำมันพี่น้องลิตรละเท่าไหร่
ทำแหละ
จ้า
แพงแท้
ป๊าดพี่น้องเอ้ย พี่ดึกอลี
เบิ้งหำ
ห่วย
หืมไม้ปงหรือเปล่าเบิ้ง
<laughs> ทำไม
แล้วเห็นแล้วจะทำแหละเฮ้ย
โดด
พอ
แล้วปะเต้มันรถกันเว้ย
บ่น้ำมันมันขาดพอ
โอ้หมอนี่เฮ้ย
เต็มทางเท่าไหร่ป๊าดหกสิบพัน
อ๋อห้าสิบพอได้บัญชีนี่
สองร้อยบาท สบายดีเด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง
พี่น้องที่แรกว่าสิเดินทางไปปากซองกับไอ้ครับซีเนาะตอนนี้มาฮอดปากเซ่แล้วแต่ว่าพอพอ
เขินกล้องอยู่เด้อ
ไอ เอฟ ซี เนาะเพิ่นทักมาหาว่าหน่อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นมาเด่นตัวเมืองปากเซ่พี่น้องถามมาแต่อุบลราชธานี
แม่นแม่น
ก็เลยทักมาหาว่าหน่อยมาเลยก็เลยถือโอกาสแบ่เด่นกับอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องนี่อ้ายเพิ่นชื่อหยัง
ตุมตามนะครับผม
อ้ายตุ้มตาม
แม่นอยู่อุบล
เลยบ่ได้ฮอดปากซองซ้ำมื้อนี้เนาะ
อืม ญาติบ่เลยฮอดเลยนะ
บ่บ่เพราะว่าบ่บ่อยากไปนี่นะ
เบิ่งแทนนี่กันเด้โอ๊ะไอ้บ่าวสุกคือฮอดปากช่องก่อนว่าติแม่นบ่
อ๋อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตลอด
แม่น ไอ้ไอ้เบิ่งคลิปหั่นบ่
แม่นคือติดตามทุกคลิปอะทุกคนในครอบครัวอินดี้อะ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเพิ่นมา
มักมักมัก
เลาะอันตลาดดาวเรืองพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาเพิ่นมาซื้อทองอยู่ลาวเพราะว่าทองอยู่ฝั่งไทยเพิ่นซื้อไว้ไว้เบิดแล้วนะ
<laughs> มาถามเบิ่งทองบ่
อยู่นี่ทองเต็มกว่า
โอ้อยู่นี่ทองทองลาวมันเต็มกว่าอัน
ทองมันสิแบบว่า มันสิดีกว่าสิบ่
อยู่นี่เก้าสิบเก้าจุดเก้าอยู่หั้นประมาณประมาณเก้าสิบสองหรือเก้าสิบห้า
โอ้
โอ
อยู่นี่จะดีกว่า
้ ราคามันก็แพงกว่าอีกเนาะแพงกว่าฝั่งไทยอีกเนาะแม่นบ่
แพงกว่าก็อย่าแต่ว่าทองเต็มไง
อ๋อ
โอ
แม่นเนาะ
้ตลาดดาวเรือง
พระ ได้ไปไสแหน่เนี่ยอ้ายอ้ายมาฮอดนี่บ่จักไปเลย
<laughs> บ่จักไปมาแบบบ่ได้ตั้ง้ใจ
โอ นั่นก็แม่นว่าเนาะเนาะ
นี่น้องนี่น้อง
น้องบ่นี่น้อง
โอ้
สบายดีกล้องยังสบายดีกล้อง
<laughs> สวัสดีเด้ อ
ปลาตัวมามากันจักคนก่อนนะ
น้องอ้ายชื่อหยังเกาะ
คือราคาครับ
นาคา
ครับ
โอ้จักเราอายุเท่าไหร่
ยี่สิบครับเก้า เป็นน้อง
โอ้ยผู้ที่สามกัน
จำกันบ่
น้องกันยี่สิบแม่
จำกันกับบ่าวน้อย
แม่นโอ้มาเป็นครอบครัวเลยเนาะแล้วก็มากับแฟนนำเนาะ
แฟนแฟนเบิ่งท้อง
แฟนนี่แฟนนี่คนใดแฟน
อย่าว่า
<laughs> อ้ายเพิ่นมากินข้าวกินน้ำเลยเนาะพี่น้องเพิ่นมา
ครับ
กินแล้วบ่ข้าวกินข้าวแล้วบ่ไอ้
ย่างเดินตลาด
กินแล้วครับ กินแล้วกินแล้ว
สิกลับมื้อนี้เลยบ่กลับประเทศไทย
กลับจักหน่อย
จักหน่อยนี่
อืม
อ๋อ
มัน
บังเอิญนะจะมาพ้อกัน
บ่ได้ตั้งใจมาก็เลยเห็น เห็นเพิ่นลงอั่น Facebook อั่น
อ๋อลำหน้าบ่
ดำนาดำนาเออ
อ๋อ
เบิ่งมันบ่จักนาทีนี่หว่าสงสัยต้องอยู่บ้านเลยเลยทำท่าทักไปเบิ่งเอออยู่ไสจั่งซี้นะ
โอ
แสดงว่า เอฟ ซี ตัวยง้เลยหูจักเบิดพี่น้องเอ้ย
คือว่าเฮาก็หากันลงอันคลิปตัวถ่ายไว้แต่เฮิกเลยแหละ
เออนี่อ้ายคำซีพี่น้องเอ้ย
มักมักนี่มักมักคักเลย โอ้มัก
ขอบใจขอบใจไอ้
ขอบคุณหลายๆเด้ออ้าย
ไอ้
เสียดายอ้ายเพิ่นมาแบบเผากลับพุ่นนะคันยังอยู่อีกจักคืนนี่สิพอสิว่าหาพาเพิ่นไปหาเลาะงับ
ได้บ่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้ไป
บ่ได้
ว่าว่าสิหาไปหากันว่าอยู่แล้วสิพาแบบไปกินข้าวกินน้ำนำกันเนาะแบบว่าสร้างความ
แม่นนั่นแหละ
มื้อหน้าอยากไปเที่ยว
ผูกมิตรไมตรีกันก็จะเล็กน้อย
เดี๋ยวไปเที่ยวบ้านบ่ยินดีต้อนรับเด้ออ้ายเด้อ
โอเค โอเค
น้องก็
เฮาก็ว่าอยากไปอุบลคือกันกันเนาะถ้ามีโอกาส
ไป
แม่น
ต้อนรับเสมอ
ไปเล่นเนาะแถวนั้นเนาะ
เรียนได้
ไปเดินบ้านอ้ายเพิ่นเนาะ
ก็ไปกลับเอาเรื่องสิก็นอนคืนหนึ่งก็ได้
สมมุติว่าตั้งแต่อันด่านช่องเม็กไปนี่ไกลบ่ด่านไปฮอด
เออ
บ่ฮอดที่บ่าวน้อยไปอะ
ฮอดบ้านนะ
ประมาณ
ประมาณร้อย
ประมาณร้อยพุ่นเนาะ
ฮอดแม่นฮอดร้อย
ใกล้กันบ่กับทุ่งนาอาอาจอนนี่
ร้อยกิโล
ไอ้ตัวนี้ฮอดบ่ไอ้ตัวนี้อยู่พิบูลแม่น
อ๋อเราแสดงว่าเรากลายไปอีกเนาะ
ไอ้ แม่นต้องไกลไปอีกอยู่ในเมืองเลยเอาอยู่ในเมืองวารินเลย
อยู่ในเมืองตัวน้อยไปหั้นแหละพี่น้องแถวเซ็นทรัลเนาะอ้ายเพิ่นว่า
แม่นแม่นแม่นแถวเซ็นทรัลแต่ว่าบ่ถึงขั้น
บ้านเพิ่นใกล้ๆแถวแถวนั้น
เดี๋ยวน้องยังบ่เคยไปข้ามไปจักเทื่อเลย
ยังเลยบ่
ยังยังบ่เคยไปเลย
อ้ายคำศรี
ไปเมืองไปเมือง
คันไปก็สิงมเท้านะแบบบ่จักจักเทื่อเลย
ไปบ่ <laughs>
คือพี่มาน่ะพี่ยังงมมาเนาะ
บ่เคยไป
เนาะ
เออ
หักถามว่า
บ่ได้เอารถตัวเองมาอีกบ่พี่
เหมารถตู้เข้ามาก็
เอารถตู้มาอีกเนาะ
ราคาก็หนักอยู่เดะ
ราคาหนัก
ที่แรกคันว่าได้คุยกันเรื่อยว่าสิโทรทักให้ไปรับเอาจั่งซี้มันมันมันจะประหยัดกว่านะ
อ๋อ แม่นหั้นแหละ
อืม
คันได้ไปนั่นก็คันแบบนั้นคันสิมาเที่ยวก็ได้อยู่แล้วรถไอดอนเนาะ
รถ แม่น
อ่าไอดอน
อ้ายมาบัดใหม่
อยากไปเที่ยวที่ว่า
มาโลดเดี๋ยวให้ไอ้ดอน
ไปอิหยังโหนสลิง
โอ้อยู่ตาดฟาน
อ๋อ
เออ
นี่บอน
ตาดผ่านหรือตาดอันนั้นตาดดีพี
บอนนั้น ลีพีบ่มีอันน่ะตาดฟานกับลีพีอยู่เมืองโขง
ดีพีกับเมืองโขงเนาะ
อันที่บ่าวน้อยไปล่าสุดนั่นล่ะกับทีมงานนั่น
เมืองโขงสิไกลกว่า เจอำลาบ่
เออ
อ๋อตาดผ่านเออใกล้ๆนึงหรอกเนาะ
ตาด ใกล้ๆนี่
ขี่ไปนี่
ไปลอง
สี่สิบ
อยากไปโหนสลิงเนาะป๊าด
สี่สิบสามกิโล เห็นน้องบ่กล้าได้ไปขี่โคนสลิงบ่กล้าจ้า
<laughs>
ขึ้นสูงในหนึ่งหนึ่งขาสั่น
นึกว่าอ้ายมามาแวะตลาดน่ะสิไปหาซื้อผักซื้อหมี่บ่ไปหาเดินเดินตลาด
น่าจะไปอิหยังนี่อั่น
ไปไส
ภูภูภูอั่น
อ๋อภูสะเลา
ภูสะเลา
ภูสะเลา
ข้ามข้ามภาคไปนี่
อ้ายมาครั้งแรกบ่นี่จะว่าบ่รู้อิหยัง
ครั้งแรก
อ๋
แถมได้เหมา
ครั้งแรก
อ
รถเข้ามานำ
เสียค่าเท่าไรค่ารถ
สองพัน
ฮะสองพันพู้
สองพันเงินละ
จองมือหนึ่งบ่หรือว่า
ก็ไปก็มาหรือว่า
ไปกลับซื่อๆนี่
ไปกลับซื่อ
อืม
น้ำมันเขาบ่
สี่คนเนาะ
น้ำมันเขาบ่
น้ำมันเขาน้ำมันเขาค่าด่านเขา
อ๋อ
ก็ก็เราบ่รู้เนาะก็เออไว้รอบหน้า
ไอ้บอกสาวลาว
โทร
เนาะ
งามได้
เอิ้น ก็ไปอยู่
<laughs> แต่น้องไปหั้นน้องไปกับเอื้อยสองคนเหมารถก็ยังพันห้า
คอมเมนต์ตลอดติดตามตลอด
บ่
อืม
ชื่อจั่งใดวะในคอมเมนต์น้องยังบ่จัก
มันขึ้นเสียตามบ่
เห็นแต่ใน เสียตามนะเห็น
เออๆแม่นนั่นล่ะ
บ่
ถูกต้องนั่นล่ะ
โอ๊ย <laughs> แสดงว่า เอฟ ซี ได้เห็นอ้ายเพิ่นทักมาพี่น้องเอ้ยว่าอ้ายเพิ่นมาปากเซมื้อนี้พอดีว่าน้อยเข้าไปอ่านก็บังเอิญอีหลีเลย
พอดีสิมาหาก็มาฮอดเซ่เลยนี่
บ่
ฮอดก็พอดีโทรหาใส่โทรใส่เจ้าเลยบางอย่าง
แม่น
นั่งสั่งข้าวอยู่เปิดเห็นคำศรีดำนาพอดี
บ่ ได้หยังกินอ้ายไปกินอิหยังซะกินเผลอบ่
ก็เลย
ห้านใดก็นะไอ้ว่านะห้านใดก็นะ
บ่รู้จัก ไอ้เรือเรือคำพองเอิ้นเรือนคำพอง
เดือนทางใดบ่
อ๋อโอ้บ่จัก
บ่จักคือ
อยู่ติดเซอยู่ใกล้ใกล้นี่แถว
ทางลุ่มนี่บ่
บ่
แม่นแม่นอยู่ใกล้ใกล้นี่
ติดเชบ่บ่ได้ติดของเลยเนาะ
ห้านเพอบ่
บ่บ่ร้านอาหาร
เขา
อยากกินอยู่เผลอๆเอาไว้รอบหน้า
ครับครับอ้าย
คันว่าบ่ฟ้าวนี่ไปหลอกไว้จักเล็กน้อยเนาะนั่ง
แม่นแม่น
แอ่นกันก่อน
ช่วงนี้เงินมันลงแน่น่ะมันมันสิบ่เฟ้อคือตอนแต่กี้ใช้
โอ้แต่ว่า
ค่าใช้จ่ายก็สิแพงกว่า
แต่ว่าก็ดีอยู่ถูก
แต่ก่อน ถูกอยู่บ่
คิดว่าเงิน เงินเงินไทยนั่น คิดร้านอาหารเมื่อกี้ตีไปพันห้าเดะ
บ่
ไปไปมาเจ็ดร้อย
อ๋อ
เออเจ็ดร้อยกว่าบาทก็
มัน
ถือว่ายังถูกอยู่เนาะ
คือแบบช่วงเงินขึ้นไปนี่มาแฮ่งแฮ่งใช้แบบว่าบ่บ่เปลืองเป็นเงินไทยนะ
ถือว่า
แม่น
พี่ก็บ่มีเวลาพี่ก็เฮ็ดงานคือกันเดี๋ยวจะพาไปนั่งหกล้อมื้อใดค่ำนะ
อืม
ได้ได้ได้
<laughs> ครับครับอ้าย
ขับรถเครื่องบิน
ไปเรายืนตากแดดได้ตัวนี้ให้อ้ายเพิ่นไปเบิ่งไปไปเบิ่งค่ำแล้วก็สิกลับบ่นี่ไปไสต่อ
แม่น ไปภู
ไปวัดภูสะเหลาเนาะ
สิไปทางใดนี่
ผู้สเรานี่อ้ายคิดว่าอ้ายสิกลับจักโมง
เออ
ไปแป๊บเดียวมั้งทางผ่านซื่อๆไปไปถ่ายรูปแล้วก็กลับไว้รอบหน้าจั่งพ้อกันอืมเดี๋ยวพี่สิมาหาใหม่
เนาะ แม่นแหละ ไปรอบหน้าหั้นแหละ แม่น
เพราะมันบ่สะดวกปานใดเนาะ
คันว่าต้อนรับเต็มที่
ยินดีต้อนรับพี่แม่น
พี่สิมา
ถ้าพี่บ่มีรถเดี๋ยวสิให้
นี่ติสิกลับบ้านก่อน
ไอ้ดอนหั้นแหละไปรับอยู่อันนั้น
เที่ยวไปเที่ยวมาอ้าย
พี่ข้ามไปทางพู้นก็ได้
มุกดาหาร
อืม
เออ
บ่น้องกลับก็กลับมาดำนาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์กลับมาเพราะจิตใจอยู่พี่ไดบ่ได้บ่
<laughs>
แม่นบ่
อยากอยู่บ้านได้ใจอยู่พี่
มักมัก
ปาด
มักน้องวิถีชีวิตโอ้มันมันสุดๆอะอินดี้ดีอะ
บ่
มักแบบซี้
อยู่พุ่นอยู่ฝั่งนั้นบ่มีบ่แบบนี้วะ
ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อ
โอ้มันบ่ได้เงียบสงบแบบซี้มันบ่ได้
แม่นแล้วอ้ายเลาก็อยู่ตัวเมืองเนาะ
แม่นอยู่แต่ในเมือง
อยู่ตัวเมืองเลยเลาก็บ่บ่ได้สัมผัสบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเราแบบนี้นะ
แม่นอยู่บ้านนอกจั่งซี้ล่ะมักภูจั่งซี้ล่ะ
ไปพี่น้อง <laughs>
มันธรรมชาติ
ตกลงว่าปากช่องเราคือสิบ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆที่ว่าเกริ่นมาก่อนว่าสิไปปากช่องบ่ได้ไปซ้ำ
ไอ้สุกหั้นไปก่อนนะเราก็บ่รู้ว่าสิไปเล่นอยู่ไสเนาะอยู่ปากช่อง
ไปกะมันเขาเคยไปมันหากช่วงนี้คือสิม่วนอยู่เพราะว่านักท่องเที่ยวเขาได้อ้าย
มัน เนาะ
โอ้มื้อเช้า
ปากช่องแดนหนาว
ทัวร์เกือบสิบคันน่ะ
นักท่องเที่ยวไทยสิเข้า
คน
พี่ไปรอจ้ำบัตรนั่นโดน
มาหลาย
บ่
แรงโดนโดนเห็นบ่ได้มามาสายที่แรกออกมาแต่เช้าอยู่เดะไปรอ
ป๊า ไปไปแลกเงินบางอย่างนี่มีแต่คนฝั่งไทยเนาะ
แม่น
ฝั่งไทยมาหลาย
แม่น
เป็นสิบพู้นแหล้วเนาะเขาเจ้าไปแลกเงินในหม้องร้านแลกเปลี่ยน
อยู่เดะ แม่น ก็ดีพี่น้องเอ้ยครึกครื้นนะแถวลาวเรานักท่องเที่ยวเข้ามาหลายคักแม่นบ่
เอิ้น
อ๋อ
มาสวัสดีน้อง <laughs> น้องสวัสดีมานี่ก่อน
พี่เพิ่นก็หวัดดีเด้อพี่
บ่ได้ตั้งใจมามาส่งน้องมัน
บ่ พี่เพิ่นก็เบิ่งอยู่บ่
ผู้นี้
เมือง
บ่
เบิ่งอยู่บ่
เมืองน้ำพี่ล่ะพี่ก็เมืองกับเมืองน้ำ
ตัว
อ๋อ
ถ่ายลงจะถ่ายลงสตอรี่ Facebook คือประมาณผู้นี้นะ
เออ
เดี๋ยวง่ายเพิ่น
พี่เป็นชื่อหยังขออนุญาตถาม
พี่กิ๊ก
พี่กิ๊กเนาะ สวัสดีเด้
แต่บ่มี
มาเรียนเดี๋ยวมาเรียนบ้าน
อ
ว่า
น้องบ้านนี่นะน้อง
ว่า แฟนแฟนซื้อกิ๊กแม่นบ่แต่อ้ายบ่มีกิ๊กแต่ว่า
บ่
ใช้ ใช้สันรถพามา
รถตู้ข้างหน้า
รถตู้ข้างหน้าเนาะ
เดี๋ยวผมไปด้วยน้องน้องจะกลับมา
ไปพี่น้องเอ้ยกลับไปมาเด่นก็อายเพิ่นจักเด็กจักหน่อย ไปโอกาสหน้าเด้ออายเด้อ
โทรศัพท์ก็ได้ โอเคโอเค
เดี๋ยวน้องสิ ถ้าขนาดอยากไปเด่นบ้านเดี๋ยวสิมาหับ ถ้ามีโอกาสสวัสดีเด้อพี่
ไปเลยนะ
ไปพี่น้องก็สิมีซ้ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยมาแบ่งเด่นกับอ้ายเพิ่นเนาะพอกัน
โอเคพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยตัวเมืองปากเซพี่น้อง มื้อนี้มาเป็นเด็กในเมืองหนึ่งวัน อ้ายคำสีพาเรร่อน
เอร่อนมันเป็นมือมือหนึ่งสองมือ
ตอนนี้หิวข้าวก็เลยมาซื้ออันปีกเนาะ ไม้ละห้าพันพี่น้องสามพัน สี่ไม้ แล้วก็ซื้อข้าวห้าพัน ไปกินเนาะ บ่น้อยเช่าห้องพี่น้องเช่าห้องอยู่กับอ้ายคำสี นอนเด่นปากเซคืนหนึ่งมื้ออื่นกลับบ่ กลับเด้อสิอยู่ปากเซนี่ ไอ้คำสีเห็นบ่อยากกลับ
บ่เอา
พี่น้องเอ้ยสุดท้ายกะ ไม่ได้ไปปากซองเด้อพี่น้องบ่ได้ไปเด่นปากซองซ้ำ เด่นปากเซแทน <laughs> เมื่อนี้ พี่น้องเอ้ยพักอยู่ตัวเมืองปากเซพี่น้องเอ้ยพักอยู่โรงแรมเนาะ คืนหนึ่งแสนกีบพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พอดีวิวคักเนาะ ไอ้คำสี
มาแวะพักอยู่นะ <coughs> โรงแรมจะปาเมืองซ้ำพี่น้องคืนละหนึ่งแสนกีบกับประมาณอยู่สองร้อยสิบบาทพี่น้องคืนหนึ่ง
สองร้อยสิบบาทเนาะ
เฮ้ย ประมาณนี้เนาะสองร้อยสิบ
แม่น ตอนนี้เงินมัน เริ่มลงแน่แล้วเนาะเซาเผลอแล้วเนาะมันก็แพง
ที่เก่าอัน ตอนประมาณทิศ อาทิตย์ก่อนนั่นประมาณสองร้อยบาทเพราะว่าหนึ่งร้อยบาทมันตกอยู่ห้าสิบพันกีบพี่น้องเนาะ
เนาะ แม่นแม่น
อันนี้มันก็
มันลง
หนึ่งร้อยบาทมันก็ได้อยู่ประมาณ สี่สิบพันเนาะ
แม่น
พันสี่สิบพันสี่สิบเอ็ดพันสี่สิบสองนี่แหละเนาะ
เออก็สองร้อยปลายไปแล้ว
เออก็สองร้อยไป
เดี๋ยวนี้สองสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยประมาณ
หรือว่าสองร้อยสี่สิบบาทบ่จัก
บ่สองร้อยสิบสิบห้าบาทประมาณนี้แหละ
อืมประมาณนั้น
เนาะ
แม่น ไปพี่น้องเฮาก็สิเล่นพักอยู่นี่แหล้วถ้าเบิ่งว่าสิได้ไป ใส่แน่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ดีใจได้พออัน ไอ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นมาแต่อัน อุบลราชธานี
เพิ่นก็ฟ้าวแน่พี่น้องเนาะครับคันเพิ่นแบบว่าเพิ่นแบบว่าเพิ่นมาเวียกนะแบบมากะทันหัน
เพิ่นมาเวียกแม่น
คันว่ามันมีเวลาก็พอสิได้นั่งแอ่นลมกันแบบว่าเนาะทำความรู้จักสร้างแบบว่ามิตรไมตรีกันแบบว่าที่ยาวนานกว่านี้พี่น้อง
แม่น แม่น อืม แม่น
ไอ้หยังไอ้ตูมตาม
ไอ้ตุ้มตาม
อันไหนๆไหนๆว่าเด้อสิฝากฝากฝากถึงไอ้ตูมตามพี่น้อง
<laughs> ตอกแตก
ไหนๆไหนๆว่าไอ้หยังก็ชื่อเราตอกแตกบ่วะ ไหนๆว่าชื่อไอ้ตอกแตกบ่แม่นตัวเองก็ตูมตามชื่อเรา
<laughs> จำชื่อยังบ่ได้
ชื่อ Facebook น่ะเสียตาม เอาไปเปลี่ยนชื่อให้เราว่าตอกแตก
อ๋อ
หนมแหนมเกินชื่อเรา
<laughs> ตุ้มตาม
ซ้ำมันเอาเข้าเอาเข้าซุปมาขัวเนาะตอกแตกได้เข้าตอกแตก
<laughs>
หยอกได้เด้อหยอกอ้ายเพิ่นมื้อหน้าโอกาสหน้าเพิ่นอ้ายกันว่า
เป็นไดมาเนาะมาอีก
เออได้มาก็โทรหาน้อยๆก็ได้คำซีก็ได้หรือว่า
แม่น
เป็น เอฟ ซี ท่านอื่นที่ว่ามาก็เนาะมาเล่นกับพวกเฮา
แม่น
แอนลมกันไปแหละกิน ปาร์ตี้ว่างานนะ
<laughs> ปกติอยู่นะ
เออเด่นทุกแนวไปใช้ก็ได้
อืมอยากให้คำซีพาเที่ยวแล้วมื้อแรกเราสิพากันไปไสไอ้คำซี
ถึงว่านอน
ไปเล่น <laughs> นอนมาบักเสเพื่อนมานอน
เด้อโทรหาเด็กเอ็นก่อน
โอ้ยจากเน็ตอิน
หยอกพี่น้องเอ้ย
เอาพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องมื้อแลงเพิ่นเทื่อก็สิไปย่างเล่นบัดภูสะเหลาจักหน่อยเนาะ ไปบ่
อืมไปชีแรงๆก่อนไปหาหนุ่มแนมบ่
สีแดงๆนะ เออ พอกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง
เจอกัน